โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของกล้า KLA สำหรับ part นี้เราก็จะมาจับโดโด้เร็กซ์กันนะฮะ มั้งนะ ไม่งั้นก็ไอตัวกอริลล่านั่นแหละที่มันใช้ไอตัวนี้จับนั่นแหละ สำหรับ part ที่แล้วเราก็ไปจับตัวนี้มา ถือได้ว่า part ที่แล้วเนี่ย ทุลักทุเลพอสมควรนะฮะ เนื่องจากว่าเราไม่สบายนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่สบายเหมือนกัน แต่ว่าอาการดีขึ้นมากแล้ว แต่ก็อาจจะ พูดเยอะไม่ได้ <laughs> โอเค เราก็ได้เพิ่ม mod มาใหม่ด้วยนะครับ ก็จะมีเป็น mod เพิ่มเลเวลสัตว์ แล้วก็อีก2 mod นี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ก็เป็น mod สัตว์นั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดให้ผมหรือเปล่านะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ Let's go และอีกอย่างนะทุกคนก่อนเปิดคลิป ไม่ใช่ก่อนเปิดคลิปดิ ผมเข้าไอ้มาดูว่า มันมีไวเวิร์นมาบุก บ้านผมเหลือแบบนี้เลยทุกคน มันแบบ สร้างมาตั้งนานอ่ะมันเหลือแบบนี้เลย ผมก็เลยซ่อมโดยการทำแบบนี้ แล้วก็ วางเพิ่มมาตรงนี้ แต่ก่อนไอ้ตอนนั้นมันไม่มีนะ ตอนนี้พังหมด มันเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้ไม่มีเนี่ย ผมไปแต่งเติมมา ก็สภาพเป็นแบบนี้เลย บ้านเปิดประทุนโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอันนี้เลย เพราะว่าตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนมา ได้อะไรมาบ้าง ตัวนี้เราก็ได้มาแล้ว เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเอามากัน เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน นี่คือเกาะอะไร ไปฆ่าอะไรมาเนี่ย โอ้ 5,000 เลย ไม่เป็นไรฮะ ถ้างั้น เดี๋ยวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มังกรผมเดิน nerf ฮะ ตอนนั้นเลือดมัน300ล้านใช่ปะหรือว่า200ล้าน damage มันเกือบ10ล้าน เหลืออยู่4ล้านเอง ผมก็เลยไปใส่ mod มา เพิ่มเลเวล ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าผมอัพนี่เสร็จปุ๊บ มันจะโดน nerf หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าก็น่าจะโดนแหละ เดี๋ยว ไอตัว มุมไอตัวนั้นมันอยู่ไหน ผมเหลือแค่ไอตัวนั้นอย่างเดียว เพราะผมมีของลิงตัวนั้นแหละ เราต้องไปหาโดโดเล็กด้วย ลำบากไปอีก ชึบ มีไหมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเกิดหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ เอ้ย เดี๋ยว คืออะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวนี้น่าจับนะนี่ แต่ว่า ข้ามไปก่อนแล้วกัน รอมันเกิดใหม่ เรารู้แหล่งเกิดมาละ อ้าว ตัวที่เรารอคอย ขอไปทีเดียว เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มัน drop แบบนี้ ก็ถึงว่าแหละทำไมเราฆ่าไปหลายตัวเราถึงไม่ได้ นี่ไง ได้มาละ โอเคงั้นเรากลับบ้านกัน มาขอเคลียร์พื้นที่หน่อยละกัน ค้างคาวเหรอ ก็ตุยไป อัลโลเหรอแล้วไง นี่คือถิ่นของเรา ที่ไหนก็ได้ไหนละ อ้าวบอสนี่ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้น่าสนว่ะทุกคน เปิดไป ตีอะ เอ๊ะ อู้เดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มันช็อตอย่างนี้เลยเหรอ ชึบ ได้อะไรมา ทุกคนมันคืออะไร เหมือนว่าของเต็ม อันนี้พวกนี้เราทิ้งไว้ เดี๋ยวนะจะทิ้งอะไรดีเนี่ย สนุกละ โอ้กดผิดกดผิด กดผิดกดผิดกดผิด เราไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ทิ้ง อ้าว ฝากของไว้ชั่วคราว ชึบ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเก็บไม่ได้ว่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยเรียบร้อย มานี่เลย มาขอเคลียร์พื้นที่ เยอะเหลือเกิน อ้าว อ้าว นี่เก็บได้ละ อ๋อ มันทับกัน มันทำกันนี่เองว่าแล้วทำไมเก็บไม่ได้เอาไว้กับตัวไหนดีอ่ะตัวนี้ก็ เหี้ยแม่งใส่ตัวไม่ได้ด้วย ชึบ ครับผม ลูตี้อะ นี่ไงได้ละใส่ก่อน แม่งไม่เหลือชิ้นดี ตีทีเดียวอ่ะทุกคนจะร้องไห้แล้วชุดดีๆแล้วไม่ใส่แล้วเราก็จะใส่ชุดได้มันกาก หรือว่าชุดนี้มันเทพกว่าชุดนั้นวะ ไม่รู้ ตัวที่เราจะจับ โดโดเล็ก โอเคนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวปิดอัน <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ พร้อม ทุกคนฮะงานหยาบมันใช้ที่ขี่อันไหน อันนี้แหละที่ขี่มัน เดี๋ยวโดโด ขาดไฟเบอร์นะโอเคไม่เป็นไรฮะเราฟาร์มได้ นี่ฟาร์มไวอยู่สวย เหลือไม่พอแถมให้อะ ไป 5,000 มันผมจะได้อะไรมาด้วย ไม่แน่ใจมันคืออะไรเดี๋ยว เปิดผิดอย่าบอกนะว่ากูใส่อันนี้ไปด้วย นั่นไง ว่าแล้วนี่พอดีเลยเดี๋ยวรอให้นี่มันเสร็จนะน้ำมันเหรอน้ำมันเราได้มาอยู่นี่อันนี้ก็ใส่ไว้ฮะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้พวกปืนอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะก็เก็บไปศูนย์เนาะเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ได้พอดีฮะเอามานี่เลยเราไปตามหาโดโดเล็กถ้าจะเอาไปก็ตัวนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวนะ ผมขออัพเลเวลมังกร ชึบ ตอนนี้ เดิมๆมันอยู่ที่ 4,600,000 เอาเลือดไปก่อน 6 ล้าน เฮ้ยเดี๋ยวไวเวิร์นมาพอดีเลยตุยไป7 ล้านโอเค ปวดมือแล้วทุกคนเอาไว้เท่านี้ก่อนตอนนี้เลือดไป123 ล้าน โอเคน่าจะเท่านี้พอละส่วนกีก้าเราเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มเวลที่ อันนี้ผมจะเน้นเป็นเลือดนะ damage ซะหน่อย damage 19,000บินโคตรช้า เรียบร้อย ได้มาก็อัพนี่ไปฮะทุกคน นี่ไง เลเวล 1,440 จัดไป200,000 500,000ละ เรียบร้อย นี่มันอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะไว้ โอเค น่าจะตรงนี้ โอเค ได้เลย แม่งเอ้ย มันไม่ต้องใส่ที่ขี่ ขับมาทำไม ใส่ ได้มาแล้ว เลือดจาก 800,000 ใช่ไหม เป็นล้านหนึ่ง 2 ล้านเลย มานี่ โอ้โอ้ คอสตูมใส่ได้ เราก็รอดไป เดี๋ยว มีแค่นี้เหรอ เรียบร้อย อัพก่อน เอา damage นะฮะ ไม่รู้จะสู้มันได้หรือเปล่า โอ้โห ชิวๆเลยล่ะ เรียบร้อย ชิวๆฮะทุกคน จะเรียกว่าสู้ได้เลยเรียกว่าชิวๆเลย ตัวใหญ่ยังวะ น่าจะ drop ให้กันบ้างก็ได้ ขอบบุยสักนิด ได้ตัวดีแล้ว แล้วก็กลับบ้านกัน กัดไว้ฮะ เดี๋ยวเราจอดโดเดนแล้ว เอ้ย โดโดเล่ มาไงวะเนี่ย โดโดเล็ก ไว้ตรงนี้ มืดพอดี ไหนก็มา เคลียร์พื้นที่หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวให้ตัวนี้มันเคลียร์เลย ตีเบาเบา ต้องเอาตัวนี้มันเคลียร์ ตีแรง หมดเกลี้ยง เดี๋ยวย้ายบ้านมาตรงนี้ดีไหมเนี่ย เอ๊ะ เวลากดอันนี้มันชอบซูมอ่ะ เนี่ย ตรงนี้เยอะอ่ะ นี่เรียบร้อย อันนี้มีอะไรบ้าง ของใช้ได้ ของใช้ได้ก็เอามา มันก็ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห นึกว่าสงครามโลก ดูอาวุธพี่แก โอ้โห ดูดิ เวอร์เกิน โอ้โห น้ำหนักไปเท่าไหร่เนี่ย แสนเลยเหรอ บอกเลยว่ากันเต็มที่ โดนละกู นึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย ตีโคตรแรง ดูดิ โอ้โห ดูอาวุธดิ เต็มหลังเลย ได้อะไรวะ ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย หน้ากาก สวยอยู่ เอาไปจะโดนเนิร์ฟไหมเนี่ย โอเคนะทุกคน สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีฮะ